อายุ26วันนะครับเนี่ยดูครับ ยอดเขาเดินแล้วนะครับ เนี่ย ใช้ยาง2ฉัตรครับผมเนี่ยอันนี้เป็นฉัตรที่1นะครับเนี่ยดูตรงนี้นะครับเนี่ย อันนี้เป็นข้อฉัตรของเขานะครับเนี่ย นี่ฉัตรแรกนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นฉัตรที่2นะครับเนี่ย แทงยอดใหม่ขึ้นมาเขาจะเป็นฉัตรที่3นะครับผมเนี่ยก็ ให้ใช้ยางแบบนี้นะมาปลูกนะครับเขาจะได้โตไว สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะอยู่กับผมวุฒิวิถีเกษตรอีกเช่นเคยครับผมคลิปนี้ครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับสวนยางพารานะครับที่ ปลูกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอีก13ไร่ครับผม ก็ ประมาณ26วันนะอีก4วันนะครับก็จะครบ1เดือนนะครับผมสำหรับ แปลงนี้ฮะ ก็สำหรับตัวผมครับห่างหายไปนานนะประมาณ2เดือนกว่าๆครับเกือบ3เดือนนะไม่ได้อัพคลิปเลยนะครับผมก็เนื่องจากนะครับผมก็ประสบอุบัติเหตุนะครับผม เพิ่ง พักฟื้นรักษาตัวนะครับผมร่างกายก็ยังไม่กลับมาเต็มร้อยนะครับผมแต่ก็ เริ่มกลับมาทำงานได้บ้างนะเดี๋ยวก็จะได้มาอัปเดต คลิปลงเรื่อยๆครับผม ครับสำหรับ ที่แปลงนี้ ก็ ที่เราใช้รถไถเล็กนะครับมาดันใบอ้อยนะครับในรอบนั้นนะครับ เพื่อเตรียมการมาปลูกนะครับผม13ไร่ฮะแล้วก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยววันนี้ครับผมก็จะมาอัปเดต ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะว่า อย่างอีก4วันนะเหลืออีก4วันครบ1เดือนนะครับ หลังจากปลูกครับจะเป็นอย่างไรครับผม มาครับท่านผู้ชมไปติดตามชมพร้อมกันครับผม ไปครับนี่ก็เป็นร่องที่2นะครับ ร่องแรกนะก็จะรกๆหน่อยฮะ เดี๋ยวเราก็จะมาดายหญ้าฮะ เหมือนเดิมครับเดี๋ยวมาดูครับผมเนี่ย26วันนะผม ยอดเดินแล้วนะครับผม ก็ เหมือนเดิมครับผมใช้ยาง2ฉัตรนะฮะ มาปลูกนะฮะ เขาก็จะได้โตไวฮะ เหมือน สวนข้างล่างนะ7ไร่ที่ผมทำคลิปไปนะ1ปีครับสูงท่วมหัวได้ฮะเดี๋ยวมาติดตามลุ้น ไปด้วยกันนะผม ว่าสวนนี้ครับ1ปีมันจะ สูงท่วมหัวได้เหมือน แปลงข้างล่าง7ไร่หรือเปล่าครับเนี่ย ดูฮะ ใช้ยาง2ฉัตรครับผมเนี่ยอันนี้เป็นฉัตรที่1นะครับเนี่ยดูตรงนี้นะครับเนี่ย อันนี้เป็นข้อฉัตรของเขานะครับเนี่ย นี่ฉัตรแรกนะครับ อันนี้เป็นฉัตรที่2นะครับเนี่ย แทงยอดใหม่ขึ้นมาเขาจะเป็นฉัตรที่3นะครับผมเนี่ยก็ ให้ใช้ยางแบบนี้นะมาปลูกนะครับเขาจะได้โตไวครับเนี่ยแล้วก็ หันตายางไปทางทิศเหนือไม่ต้องตัดรากครับผมแค่นี้ครับ ใช้ ปุ๋ยครับรองก้นหลุมจะเป็น ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยเคมีก็ได้ฮะ ขอให้เป็นสูตรไนโตรเจนนำหน้าครับผม เนี่ย26 วันนะยอดเขาเดินนะผมแต่จริงๆเขาเริ่มเดินตั้งแต่ประมาณ14 วันนะครับผม14 วันเนี่ยยอดเขาจะเริ่มเดินแล้วนะครับ อันนี้ผมมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดู ตอนอายุ26 วันนะวันนี้ ก็ เดี๋ยวจะพาเดินชม ทั่วสวนเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ฮะ สำหรับพื้นที่ฮะ ผมก็ไถ ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเหมือนเดิมฮะก็ใช้รถไถเล็กของเราผม พื้นที่20 กว่าไร่ฮะประมาณ3 วันนะผม รถไถจิ๋วของเราไถฮะ เหมือนเดิมครับผมสำหรับแปลงนี้ครับผมก็จะปลูกข้าวเหมือนเดิมนะเป็นข้าวไร่เหมือนเดิมครับ วันนี้ฮะคุณพ่อก็จะไป หาซื้อพันธุ์ข้าวนะครับผม เดี๋ยวต้องมารอดูว่าจะได้พันธุ์ไหนมานะครับผมสำหรับพันธุ์ข้าวฮะ เหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายทำคลิป สำหรับการปลูกข้าวให้ท่านผู้ชม ได้ดูด้วยนะครับผม สำหรับแปลงนี้ครับเดี๋ยวพาเดินชม ให้ทั่วเลยครับผมมาดูฮะ นี่ครับ ยอดเขาจะเริ่มเดินแล้วนะครับ ทุกต้นเลยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับผม ก็จะเดินทุกต้นเลยครับยอด นี่ครับผมเดี๋ยวมาดูต้นนี้ฮะ นี่ครับ ต้นนี้ ยอดบนก็เดินนะ แต่มี2ยอดข้างล่างนะครับ แทงออกมาใหม่นะครับนี่ครับ แล้วลักษณะ ต้นตรงนี้นะครับเป็นสีดำนะครับ คาดว่าน่าจะโดนเชื้อรานะครับเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์นะครับที่ ต้นนี้จะไม่รอดนะครับผม เราควรที่จะไว้นะครับ นี่ครับ2ยอดนี้นะครับผม เพื่อให้เขาโตนะครับผม เพื่อเราจะดูนะครับกิ่งนี้นะครับว่าเขาจะรอดหรือไม่นะครับผม ถ้าเขาไม่รอดนะครับเราควรตัดทิ้งนะครับผมเนี่ย แล้วเราจะเก็บ2ยอดนี้ไว้ครับผม นี่ครับ แต่ข้างบนยอดก็เดินนะ นี่ เดี๋ยวหลังจากนี้ครบอายุ1เดือนนะเราก็จะเริ่มให้จุลินทรีย์เป็นครั้งแรกนะครับผม ตามสูตรเลยนะครับผม ที่ เราทำแปลงข้างล่างได้สูงท่วมหัวภายใน1ปีนะเพราะเราใช้จุลินทรีย์นะเดี๋ยวสำหรับแปลงนี้เราก็จะเริ่มให้จุลินทรีย์ อีกประมาณ4วันนะ เดี๋ยวมา ดูนะครับผมว่าจุลินทรีย์ที่เราให้ตัวแรกจะเป็นจุลินทรีย์อะไรก็จะเป็นสังเคราะห์แสงนะครับผมที่เราทำคลิปไว้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผม สำหรับแปลงข้างล่างเราก็จะทำรูปแบบเดียวกันหมดเลยนะครับ กับแปลงข้างล่างนะครับที่เราทำได้ สูงท่วมหัวได้ภายใน1ปีนะ ครับผมก็จะประมาณนี้ เนี่ยเมื่อคืนฝนก็ตกอย่างหนักนะครับผม หนักมากนะครับผม หนักครั้งแรกฮะ สำหรับ ในเขตพื้นที่ ของเรานะ ก็ ฝนเพิ่งหนักครั้งแรกนะครับผมเนี่ย ก็วันนี้ก็ถือโอกาสมาถ่ายทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับผม เนี่ยกับบรรยากาศตอนเช้าๆฮะเนี่ย หมอกหนาๆครับผมเนี่ย ภูเขาลูกนี้หายไปเลยนะครับผม มาดูฮะ เนี่ย ก็สำหรับคำแนะนำนะผมวิธีการปลูกยางนะผมก็ ซ้ำๆเดิมๆฮะสูตร เนี่ยไม่มีอะไรซับซ้อนนะนี่ก็แค่ หันตาไปทางทิศเหนือครับผมใช้ยาง2ฉับนะทำเหมือนกันทุกต้นนะครับทุกแถวนะครับ แล้วก็ครบ1เดือนใช้จุลินทรีย์ครับผม แล้วก็พื้นที่นะครับแนะนำให้ปลูกข้าวครับผมไม่แนะนำให้ปลูก มันสำปะหลังฮะเพราะว่า เชื้อราในดินเยอะครับผมแล้วก็ทำให้ยางโตช้า เนี่ย นี่เป็นยอดใหม่นะครับนี่ อีก4วันนะครบ1เดือนนะ เนี่ยครับสังเกตดูครับจะมี หลักไม้นะครับ เสียบอยู่นะเนี่ยเป็นบางต้นนะก็เรายัง ปัก ค้ำยันไม่เสร็จนะครับผมเดี๋ยวต้องรอปลูกข้าว เสร็จก่อนนะครับค่อยผมก็จะได้ขึ้นเขานะครับผมไป ตัดไม้นะครับมาทำหลักนะครับผม ช่วงนี้ก็ ยุ่งๆนะเพราะว่าเรา เพิ่มพื้นที่หน้างานมาอีก13ไร่นะครับผม ปกติทำแต่ข้างล่าง7ไร่นะตอนนี้ก็ ต้องหาเวลานะครับผม เพิ่มขึ้นมานะครับเพราะว่า เราก็จัดการพื้นที่เยอะเพิ่มขึ้นนะ เวลาก็ จำกัดลงครับ เนี่ย มาดู3ต้นนี้ครับเรียงกันเนี่ย ยอดเดินแล้วนะครับผม26วันนะ เนี่ย ครับผม โคนต้นใหญ่ๆครับผมเนี่ย เขาจะสวยอะ นี่3ต้นนะ เราก็จะ ค่อยๆ ทำไปเรื่อยๆฮะ สำหรับข้าวครับผมก็จะปลูกก่อนวันที่ 20 นี้นะฮะ เดี๋ยวก็จะมาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ดู นู่นนะครับผม ขึ้นไป นู่นนะ ตรงนู้นก็เป็น เถียงนาของเราครับผม ไปครับเดี๋ยวผมพา ขึ้นไปด้านบนนะ บริเวณด้านบนนะผม นี่ ต้นหนึ่งนะท่านผู้ชม นะ ยอดใหม่เดินนะ แบบนี้ผ่านนะผม ที่เห็นท่อวางกระจายอยู่นี่ก็ คือว่า ปลูกเสร็จประมาณอาทิตย์หนึ่งนะผมก็ได้ สูบน้ำนะครับ ลดด้วยนะครับผม นี่ฮะ ท่อก็ยังไม่เก็บเลยครับเก็บเป็นบางส่วนนะเพราะว่าเราก็ วางกระจายไว้นะครับ เพื่อ ฝนทิ้งช่วงนะครับเราก็จะ ได้ ดึงน้ำขึ้นใส่เลยนะผมเนี่ย น้ำบาดาลเราก็อยู่ตรงนี้ครับเนี่ย เป็น submerse นะ เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชมเนี่ยครับ นั่นก็เป็นแปลงข้างล่าง7 ไร่ของเราที่ ทำได้ สูงท่วมหัว เดี๋ยวก็ครบ2 ปีแล้วนะครับผม2 ปีประมาณ2 ปี 1 เดือนนะ เนี่ยยังไม่ได้อัปเดตอีกคลิปเลยครับผมเดี๋ยวจะมาอัปเดต เป็น คลิป ครบรอบ2 ปีให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าจะใหญ่ขนาดไหน นี่ สำหรับข้างบนนี้เราก็จะทำเหมือนข้างล่างเลยครับผมเดี๋ยวมาติดตามลุ้นชมไปด้วยกันฮะว่า1 ปีเราจะทำ ข้างบนนี้สูงท่วมหัวได้หรือเปล่า ครับก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมผมสำหรับคลิปนี้ฮะก็ได้มาถ่ายทำอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูฮะสำหรับ ที่แปลงนี้อีก13 ไร่ฮะ ถ้า คลิปนี้เป็นประโยชน์หรือว่าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและผม ทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ